สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยง่ายสไตล์วาวากันจ้า วันนี้เรามาที่ไหนกันคะพี่แอน
วันนี้เราพาท่านผู้ชมนะคะ มาพบกับร้านอาหารตามสั่ง
ร้านนี้นะคะ มีชื่อเสียงด้านกะเพราแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทุกคน
เผื่อใครมาภูเก็ตอยากแบบว่าหากินอาหารธรรมดาธรรมดาอาหารตามสั่งอะไรเงี้ย
ใช่
ต้องมาร้านนี้ซึ่งอยู่แถวกะทู้ใช่ไหม
มาได้นะคะ ใช่ใช่ร้านนี้ตั้งอยู่หลังซุปเปอร์ชิปเล็กกะทู้นะคะ ทางขึ้นเขาป่าตองนะทุกคน
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าวันนี้เราสั่งอะไรมาทานบ้าง
โอเคค่ะ
ไป
เมนูของเราก็มาแล้วนะคะ เราสั่งเป็นอันนี้เกาเหลา ต้มยำนะคะ แล้วก็กะเพรารวมไข่ดาวจ้า เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะ ว่าเด็ดหรือไม่เด็ด แต่จะบอกว่าอันเนี้ยคือถ้าใครชอบรสจัดอ่ะ ไม่ต้องสั่งนะคะ ว่าเผ็ดหรือไม่เผ็ด เพราะว่ามาจัดมากทุกคนดู คุณภาพเต็มคำ <laughs> หิว อือหือ อร่อย คือแบบ เผ็ด รสชาติถึงใจ อือหือ ใครที่มาเที่ยวภูเก็ตนะ หาอาหารตามสั่ง ร้อนนะ ลูกเกาเหลา อือหือ ขอชิมผักก่อน <laughs> อือหือ อันนี้เป็นเกาเหลาตำลึง
เกาเหลาตำลึงมันจะอร่อย
ใช่
เนาะ
ใครที่ไม่ชอบเผ็ดนะสกัดดาวรุ่งก่อนนะ <laughs> บอกเขาก่อน <laughs> อืม ไม่ให้ตามมา แล้วกินเผ็ดไม่ได้นี่ไม่ได้เนาะเนาะ อือหือดู อื้อหือเผ็ด รสชาติถึงใจ รสชาติถึงใจสาวใต้อย่างเรานะ อื้อหือ บรรยากาศเขาก็เหมือนกินข้าวอยู่ที่บ้านอะเนาะ อารมณ์แบบ ตำลึง อันนี้หมูสับ โอเคค่ะ เดี๋ยวว่าขอตัวไปกินก่อนนะ เดี๋ยวเรามาคิดค่าเสียหายกัน อร่อยไหม
หืม
อร่อยไหม
โอ้ยเผ็ดน้ำมูกไหล
ร้านนี้หนูเป็นคนแนะนำพี่แอนมาใช่ไหมตอนนั้นอะ
ใช่
นานมาแล้ว
ไอ้แต่ทุกทีอะไม่เคยกินข้าวทุกทีจะสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยว
เออแต่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านนี้คือดี
ใช่ก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวอะอร่อย
ดี ใช่ แล้วราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะ จะบอกว่า
ราคามาตรฐาน
คือปกติของทั่วไปเลยอะ ไหนขอดูไอ้นี่หน่อยเกาเหลาเกาเหลาหน่อย อ้ำเกาเหลาให้ดูสักคำสิ ให้คนแบบอยากกิน เรามาคือร้านจะปิดแล้วนะ เหลืออีกประมาณ2จานสุดท้ายถามพี่แอนเขาบอก <laughs> ใส่ไปเลย
อันนี้เหมือนจะเป็นลูกชิ้นนี่เลยพวกก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ แชมป์อะไรเงี้ย
เออแต่ไม่ใช่ โอเคค่ะ
อื้อหือ
โอเคค่ะ เราขอตัวไปกินกันก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ทานกันเสร็จแล้วนะ เมื่อกี้ตอนเปิดคลิปเราลืมบอกว่าชื่อร้านอะไรนะคะ ชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวหมูสับต้มยำใบตำลึงค่ะ <laughs> เอาจริงๆเรามาทานหลายครั้งแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่ามันชื่อร้านอะไรทุกคน
ใช่
จะบอกว่าร้านนี้นะคะ ตั้งอยู่ทางขึ้นเขาป่าตอง
อืม
ข้างๆอะไรนะพี่แอนมันชื่ออะไร
มีต้นโพกระทู้
ใช่แล้ว ใครที่อยากจะมานะ มองซอยที่อยู่ข้างๆนะ แล้วก็ขับตรงเข้าไปในซอยได้เลย ร้านมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นซุ้มๆๆอยู่เนาะ
ใช่
นั่นแหละค่ะ จะบอกว่ารสชาติอาหารวันนี้ พี่แอนให้กี่คะแนน
10
10 วาก็ให้10นะทุกคน เพราะว่าเป็นอาหารตามสั่งที่ถูกและดีจริงๆทุกคน
แต่เสียดายเผ็ด
ใช่ใครที่ทานเผ็ดไม่ได้นะ แนะนำเลยนะคะ บอกเขาก่อนนะว่าแบบทานเผ็ดไม่ได้นะคะ ขอลดซอฟลงมานิดนึง
มันเป็นประมาณว่าแบบคนใต้อะเนาะ
รสจัด คนใต้อะ
ต้อง
โทษใจเราและเราอะคนใต้
แล้วเมื่อกี้เราสั่งมาแค่แบบว่า3อย่างรู้สึกใช่ไหมมี่
ใช
กะเพรารวมมิตร สองจานแล้วก็ไข่ดาวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาต้มยำ
ใช่ไข่ดาว ใช่แล้วแล้วก็น้ำ
ลำไยอร่อย
เด็ดมากพี่แอนบอกแต่ว่าไม่ได้ชิมทีนะ
แล้วก็น้ำอารมณ์แค่นั้นเอง
เมื่อกี้สั่งโค้กมา ราคาที่เราเสียไปนะคะวันนี้ทั้งหมด235 บาทถือว่าไม่แพงคุณภาพปกติ กับราคาพื้นฐานของอาหารตามสั่งนะคะ
ถูกต้อง
โอเคค่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
และเดี๋ยวติดตามพวกเราด้วยนะคะว่าคลิปหน้าพวกเราจะพาไปหาของกินอะไรอร่อยๆในภูเก็ตให้ท่านผู้ชมได้กินกัน
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย